1 hour later.
เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีลิงที่วัฒนาการแล้วทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่เกม Call of Duty Mobile แล้วก็ผม F DROF คนเดียวคนเดิมนั่นเองนะครับผมวันนี้นะฮะโอ้โหกระตุกมาเฉยโอ้โหเปิดเกมก็กระตุกไปเลยนะครับผมวันนี้นะครับผมปืนที่ผมจะมาเล่นในวันนี้ก็คือเจ้าตัว QXR นั่นเองนะครับผมเป็นปืนที่ผมเพิ่งได้รับ skin มาก็คือ skin ที่ทุกคนได้รับในกิจกรรมไอ้ที่มันหมุนวงล้อเก็บแผ่นซีดีอะไรพวกนั้นนะครับก็หวังว่าทุกคนน่าจะได้กันมานะผมก็ได้มา skin เดียวได้เลยฮะคือ QXR นะผมก็จะเป็นยังไงนะครับมาดูกันเนี่ยนะครับวันนี้นะครับผมโอเค มาเดี๋ยวผมเก็บของแต่ตอนนี้กระตุกมากกระตุกแบบกระตุกเลยอะ <laughs> นะฮะกระตุกแบบไม่รู้เหตุผลไม่รู้เพราะอะไรนะฮะโอเค โอเค แต่มีเหตุผลเดียวแหละที่กระตุกอะกากกระโทรศัพท์กาก <laughs> โอเคฮะตรงนี้ก็มาวิ่งขึ้นมาข้างบนบนตึกแล้วเนาะยังไงนะสิเฮ้ย โอ้โหโอ้โหมาดิก็มาดิก็มาดิครับก็มาดิครับ นี่ไง คอนเซปต์เราครับผมคอนเซปต์เราครับตีนสีแดง ตรงกำแพงแล้วก็ลงไปเป็นแกงนะฮะ <laughs> เมื่อวานใครได้ดูคลิปมันก็จะรู้นะว่าคอนเซปต์นี้คืออะไรนะฮะ โอเค ตรงนี้ก็ได้เป็น1ตัวแล้วนะครับผม แล้วก็ต้องหาเหมือนจะได้ยินข้างหลังเอ้ยเอ้าสายมือกับหมานะครับตายไปดีโอ้โห น่าจะเป็นน้องบอทนะฮะอยู่ดีก็โผล่ออกมาขนาดนี้ นะครับผม โอเคผมนี่ไม่ได้เล่นอีกาม่วงนานมากแล้วนะเนี่ยอีกาม่วงนี่โคตรคิดถึงเลยนะครับใครที่เคยดูคลิปสมัยก่อนผมนี่ก็อีกาม่วงทั้งนั้นนะครับเมื่อแบบประมาณปีกับปีที่แล้วอะไรเงี้ยผมก็เล่นแต่อีกาม่วงนะฮะโอ้โหคิดถึงเหลือเกินนะฮะเอาไปซักชุดมานะครับเพิ่งเสร็จนะ <laughs> โอเค มีเสียงเยอะนะเสียงเยอะนะเอ้ย อันนี้บอทเหรอ งูนอนด้วยว่ะเฮ้ยบอทพัฒนาขึ้นเยอะเลยนะเนี่ย โอ้โหเก็บไอ <laughs> ยิงเลือดผมไปเกือบครึ่งนะเกาะเนี่ย โอ้โหเฮ้ยมีรถมา ทำไม อยู่นี่ไงล่ะขอล้านเลยแล้วกันขอล้านเลยแล้วกันปืนเราแรงปืนเราแรงอันนี้เรายิงเองไม่ได้ล้านโทษที อันนี้ผมปิดชื่อแล้วก็ปิดรูปไว้นะครับคือแบบว่าไม่รู้จะปิดไว้ทำไมเหอะไม่มีคนรู้จักอยู่แล้วแต่ว่าก็อยากปิดไว้นะ <laughs> เพื่อผมไปทำนิสัยทุเรศอย่างนี้นะอย่างเช่นการลาดใครอย่างเงี้ยนะเขาจะได้ด่าไม่ถูกนะ <laughs> แต่ถ้ามาดูในคลิปก็อาจจะรู้ <laughs> ถ้าเขารู้จักผมนะ โอเค ช่างมันเถอะ ไปดีกว่านะครับผมนั่งฮอไปกันนะครับ ไปเอา airdrop ไปเอาอะไรให้มันเอ้ย ข้างหน้ามี bot ยังไง เฮ้ย โอ้โห แม่งยิงเกือบตุยอ่ะ ฮอเหลือ 30% นะครับ โอ้โห สุดตีเลย bot เนี่ย ดูดิ ดูฮอผมดิ เหลือ 34% จาก100ดูมันยิงคนเดียว โอ้โห ยิงคนไม่ว่า อย่ามาล็อกอุปกรณ์พวกนี้แต่ก็ดีแล้วครับ ดีแล้ว ดีแล้วที่มันล็อกนะครับ เวลาฮอหรือรถมันเกลื่อนกลาดก็จะได้พังๆไปบ้าง <laughs> เอ้ย มีเสียงตีแล้วช่างมันเถอะ ให้เพื่อนยิงไปแล้วกัน ผมก็แจมด้วยเผื่อได้ <laughs> ไม่ได้เว้ย อันนี้เขาไม่ได้อยู่ตรงกำแพงนะเลย แต่ขึ้นเต็นท์สีแดงนะ แล้วก็ลงไปเป็นแกงด้วยเฮ้ย น่า ผมรำคาญแล้ว ผมรำคาญแล้ว ผมไม่พูดแล้ว <laughs> ผมเริ่มรำคาญตัวเองแล้ว <laughs> โอเคนะครับผม ข้างหน้ามีตัวนะครับ เพื่อน mark ไว้ ผมเห็นแล้วข้างหน้านะครับ โอเค เห็นแล้ว อยู่ข้างในนะครับ ผมไม่ลงไปหรอก เพราะผมไม่ได้เล่นนินจาด้วยนะตานี้ โอเค โอเค อยู่นะจ๊ะ ขอหาก่อนนะครับ นี่ไง นี่ไง นี่ไงครับ เรียบร้อย เรียบร้อยลงไป เอ้ย โอ้โห ตัวนี้ โอเค เพื่อนฆ่าไปแล้วนะ หมดแล้วครับ คือตอนนี้ผมไม่ได้เล่นนินจานะ คือโทรศัพท์ผมกากนะครับผม เข้ามาไม่ทันคนอื่นนะฮะ คือถ้าสมมุติว่ามีคนเล่นคาร์ดนินจาสมมุตินะ 4 คนในทีมอ่ะ ตั้งค่าคาร์ดนินจามาเลย 4 เอ้ย เดี๋ยว ผมขอยิงไอ้นี่ก่อน มาดิครับ มาดิครับ โอ้โห หลายๆคนยังไม่รู้นะครับ ก็ใครที่รู้แล้วก็ไม่เป็นไรนะ ก็สมมุติว่าในทีมเนี่ยมี 4 คนใช่ไหม ทุกคนเนี่ยตั้งคลาสนินจามาหมดเลย ใครที่โทรศัพท์เร็วสุด เน็ตเร็วสุดนะครับ บวกกัน2อย่างเนี้ย มันจะได้เข้ามาเป็นคนแรก แล้วก็จะได้คลาสนินจาไปก่อนนะครับ ก็เป็นเรื่องของการเข้าไวเข้าช้าอะไรอย่างเงี้ย ผมเป็นคนโทรศัพท์ไม่ดีใช่ไหม เล่นยังกระตุกเลยไม่ต้องหวังถึงการเข้านะผมเข้าช้ากว่าอยู่แล้วนะครับผมแทบไม่เคยได้หมายเลข1หมายเลข1 2 3 4ในทีมเนี่ย ผมจะอยู่ที่ประมาณ3หรือไม่ก็4ลองสังเกตลองย้อนกลับไปดูคลิปก็ได้ ผมแทบไม่ได้ คือไม่ได้เลข1เลยอ่ะ ผมไม่เคยเป็นเบอร์1นะฮะ ก็เพราะว่าผมเข้ามาช้าตลอดนะ ใครเข้ามาเร็วก็จะได้เป็นเลข1ใช่ไหม เข้ามาที่2ก็ที่2 3 4ไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าของผมเนี่ยจะได้เป็นที่3กับที่4เสมอ <laughs> ผมไม่เคยได้เป็นเลข1เลยนะ ไม่เชื่อนะ ลองสังเกต ลองย้อนกลับไปดูในคลิปก็ได้นะ ผมนี่ก็ เพิ่งมารู้เหมือนกันนะ ผมก็ไม่แน่ใจนะ ถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับ ว่ามันจัดยังไงนะ แต่ผมไม่เคยได้เลข1จริงๆนะครับ เลข2นี่ก็ยากเลย <laughs> โอเคนะตอนนี้ก็มาเอาเป็น QXR แล้วก็เป็น M13 นะครับเอา2ปืนนี้มาเลยละกังเนี่ยฮะเพราะว่า2ปืนนี้เนี่ยเป็นปืนที่ผมโปรดปรานนะฮะเพราะว่านี่เนี่ยจะทำคลิปปืนหนึ่งแต่ว่าเอ้ยเดี๋ยวอย่าจิ้มหลังน้องสิจ๊ะพี่จ๋าเดี๋ยวเองโดนฆ่า เองจิ้มหลังข้าใช่ไหมผมจำเสียงปืนได้นะครับเป็นอาร์กติกนะฮะ ที่เหล็กผลิตมาจากโรงงานอุตสาหกรรมพลาสติกเดี๋ยว <laughs> เหล็กแต่ <laughs> ผลิตมาจากโรงงานพลาสติกคืออะไรวะนะฮะเป็น อาด้ามที่ทำจากไม้นะครับจากต้นสนที่อยู่ในป่าหิมพานต์นะครับแล้วก็ เป็นต้นที่มีอายุมากกว่า200ปีนะครับผมทำด้ามจับของอาร์กติกตัวเมื่อกี้ผมฟังเสียงผมรู้เลยว่ามันมาจากไม้อะไรปีอะไรคนเลี้ยงนี่ชื่อตาหยุ่นนะฮะตาหยุ่นเป็นคนเลี้ยงไม้ต้นนั้นนะครับเป็นเจ้าของสวนนั้นนะครับ <laughs> ไปเรื่อยแล้วไปเรื่อยไปเรื่อยหมดอ่ะ เฮ้ยข้างหน้ามีตัว M13 สวบหน้าเลยแล้วกัน M13 สวบหน้าเลยแล้วก็เฮ้ยโอ้จุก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  มาดิครับเองคิดว่าเองแม่นเองเก่งเจ๋งเข้ามามาแล้วซ้ายมือซ้ายมือมาแล้วเองคิดว่าเองจะอ้อมพิยดามาดิครับมาดิครับเรียบร้อยครับกลางอากาศไปดิ โอ้โดนอีกแล้ว snipe อันนี้ M21 กระบอกนี้นะฮะผมพูดเลยว่าลำกล้องเนี่ยทำจากเหล็กไวเบเนียม นะฮะเป็นเหล็กที่แข็งแกร่งมากๆนะครับขุดมาโดยนายสตีเฟนเจอราร์ด <laughs> ไม่ใช่แล้วสตีเฟนเจอราร์ดนักบอลไม่ใช่เหรอวะ <laughs> แล้วไม่รู้ผมก็พูดมั่วด้วยนะผมเคยได้ยินผ่านหูผมเป็นคนไม่ดูบอลนะแล้วผมไม่รู้ว่าสตีเฟนเจอราร์ดเนี่ยเขาเป็นนักบอลจริงๆหรือเปล่าแล้วเขาทำอะไรหรือผมพูดชื่อถูกหรือเปล่าผมไม่รู้ต้องขออภัยด้วย <laughs> ผมพูดมั่วนะ <laughs> แม่งเอ้ยไข่ว่าสตีเฟนเจอราร์ดไปให้ไปขุดเหล็กกันแล้วนะฮะแล้วหลอมเลยลุงทองพันดีนี่ไงล่ะ นะฮะชื่อลุงทองพันดีเป็นคนหลอมเหล็กอันนี้มานะแล้วก็ใส่ scope ให้กับไอ้เจ้าตัว M21 กระบอกนั้นนะแล้วเพื่อนก็ตายลงไป โอ้โห ไม่เป็นไรนะฮะผมลาดเพื่อนตอนนี้ช่วงนี้ผมลาดเพื่อนยับยับอ่ะ ถ้าเห็นก็ขออภัยด้วยนะครับคือปืนผมแรงอ่ะ <laughs> เขาหน้ามันไส้อะขอโทษมาดิครับยังไงครับระยะนี้ก็เรียบร้อย พูดเลยโอ้ QXR นะฮะกระบอกนี้นะกระสุนทำพอแล้วพอนะ <laughs> เดี๋ยวโดนท่านผู้ชมด่านะพอแล้วไม่ต้องทำมาจากอะไรแล้ว โอเค อยากรู้ประวัติเสื้ออีกาม่วง <laughs> ไม่เอาแล้วพอหยุด ผมจะไม่เล่าประวัติเสื้ออีกาม่วงนะฮะทั้งที่ผมรู้มันทอมาจากผ้าไหมโอ้ยพอแล้วหยุด ห้ามใจตัวเอง หยุด <laughs> ล้อเล่นนะสนุกสนุกขำๆไปนะผม โอเคตอนนี้ก็ฆ่ามาทั้งหมด12ตัวแล้วนะโหลาดเพื่อนยับแล้วก็ยิงบอทยับเลยนะ <laughs> เฮ้ยมาดิ ข้างหน้ามีตัวนึงเพื่อนบอกว่าข้างหน้ามีอีกตัวนึงนะฮะ ไหนวะนี่ไงวิ่งมาแล้วต่อยๆผมขอ M13 ยิงแล้วกันนะนี่คลิปนี้กูมารีวิว M13 หรือ QXR เนี่ย นะครับผมรู้สึกว่าผมเอา M13 ยิงอย่างเดียวเลยเพราะว่าพื้นที่ต้องขออภัยด้วยนะครับอาจจะยิง QXR ได้น้อยเอ้ยนี่ไงผมขอ QXR ยิงหน่อยแล้วกันโอ้โหมันแรงนะ <laughs> แรงมากๆเลยนะครับผมพูดเลยนะแล้วก็ลั่นเร็วด้วยนะครับแต่ถามว่ามันสู้ Max 10 ได้ไหมสู้ได้นะครับถ้าเป็นระยะไม่ได้ใกล้มากผมพูดเลยว่าสู้ได้นะครับ แต่ว่าด้วย การที่วงบีบแบบนี้ภูมิประเทศแบบนี้นะครับมันเห็นศัตรูในระยะไกลยังไงก็ต้อง M13 ครับผมจะ แล้วผมไม่ได้เล่นนินจาด้วยจะบีบเข้าไปใกล้ๆมันก็ยากนะครับต้องขออภัยด้วยที่คลิปนี้อาจจะเล่นเจ้าตัวปืนที่ผมจะรีวิวเนี่ยได้ไม่เต็มที่นะครับนะฮะเพราะว่าด้วยหลายๆอย่างนะภูมิประเทศวงบีบ นะครับแล้วก็การที่ผมไม่ได้เล่น skill นินจาที่จะดึงเข้าไปใกล้ๆแต่ข้างหน้าตัวนี้มีแน่นอนนี่ไงวิ่งมาอย่างนี้ก็เรียบร้อยเลยครับเจอ M13 เนี่ยเห็นไหมอุ้ยข้างหลังกำแพงมีอีกนะครับ มาสิจ๊ะ มาจ้าเอ้ยนี่ไงโอ้เนี่ยไม่ได้นะโดนสองข้างเดี๋ยวตายนะครับต้องออกก่อนเลยละกัน ออกก่อนเลยละกัน นะครับผมอย่างที่ผมบอกไปนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับอีกทีหนึ่งนะครับ อาจจะผิดหวังกันที่เข้ามาดู QXR แล้วได้เจอ M13 เยอะขนาดนี้ <laughs> แต่ก็ได้ยิงอยู่ได้เห็นความโหดของมันอยู่นะฮะ แต่ด้วยหลายๆอย่างช่างมันเถอะ เข้าไปดีกว่าปาระเบิดโอ้ยข้างขวามีคนผมมาให้เพื่อนไปเลยถ้าผมเล่นสลิงผมเข้าไปแล้วนะแต่ว่าอีกอย่างหนึ่งมันสโมกด้วยก็ไม่น่าเข้าอยู่ดีอะ ช่างมันเถอะให้เพื่อนไปเก็บเบอร์ผมแหลกนะครับ วอนผู้ใหญ่ใจดีนะฮะโอ้โหไม่ต้องให้โทรศัพท์ผมนะฮะผมอยากได้ มันเฮ <laughs> ล้อเล่นไม่ใช่ล้อเล่นหรอกก็เรื่องจริงเลยแต่ว่าไม่ได้หิวขนาดนั้นนะฮะก็แล้วแต่ความเต็มใจ นะฮะความเต็มใจเอ้ยข้างล่างยังไงครับเอ้าเพื่อนตุยเฮ้ยมาดิครับฆ่าเพื่อนฉันนูโอ้ยโอ้โหไม่เป็นไรเพื่อน ผัดกันลาดนะฮะผมลาดเขาไปเยอะแล้วให้เขาลาดผมบ้างแล้ว ไม่เสียใจเลยที่โดนลาดนะฮะผมพอเหมือนไถ่บาป <laughs> เหมือนไถ่บาปนะครับ โอเค ข้างบนมี2ตัวเหรอ ช่างมันเพราะว่าผมได้ยินคือปืนลูกซองกับปืนไฟผมไม่เข้าแน่ๆเข้าไปนี่ผมตุยเย่แน่ข้างหน้ามีตัวนะครับน่าจะเป็นบอทนะยืนอย่างนั้น โอเคเรียบร้อยไป มาสิครับมาสิขา มาสิครับมาสิขา เหมือนว่าข้างหน้าจะเฮ้ย M21 โอ้โหกระบอกนี้ทำมาจากช่างมันโอ้ไม่พูดแล้ว มาดิ แน่จริงก็โผล่หัวออกมาดิครับ เหลือคนเดียวนะครับไอ้นี่น่าจะเป็นคนสุดท้ายแล้วโอ้ยเอ้า เพื่อนไม่ปิดฉากเท่ๆวะ หูตุยเลย อีเติมเกาะอยู่ข้างในนะครับข้างในข้างในข้างใน นี่ไงนี่เอ็งคิดว่าเอ็งเนียนเอ็งเก่งเก่งเหรอเรียบร้อยไปดิ เรียบร้อย ไปดินะฮะผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับผมอยากให้ผมเล่นปืนอะไรเล่นโหมดอะไร BR หรือ MP ก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับผมรักทุกคนนะจุ๊บๆบ๊ายบายนะฮะ